วันนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่บทเรียนในสาระภูมิศาสตร์นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะ หน่วยการเรียนรู้แรกก็คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ ไปกันเลยค่ะ ซึ่งเราจะเรียนทั้งหมด สาม เรื่องนะคะ ในระดับชั้นม สาม นี้นะคะ เรื่องแรกก็คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ สอง คือ เทคโนโลยีระบบสารสนเทศนะคะ และ สาม คือการแบ่งเขตเวลาโลก มาเรื่องแรกนะคะ คือเครื่องมือ ทางภูมิศาสตร์ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องมารู้ถึงความหมายของคำว่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ก่อนนะคะ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะ บอกอยู่แล้วนะคะว่ามันเป็นเครื่องมือ เพราะฉะนั้นมันควรที่จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เอาไว้บอกภูมิศาสตร์ นะคะ ภูมิศาสตร์คืออะไร ภูมิศาสตร์ก็พวก สภาพ อากาศ สภาพแวดล้อม สภาพพื้นที่ต่างๆนะคะ สามารถที่จะสามารถบอกได้ว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าศึกษาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ตั้งนะคะ การกระจายขอบเขตต่างๆ ต่อมาเครื่องมือทางภูมิศาสตร์แบ่งได้เป็นสองกลุ่มนะคะ สองกลุ่มคือกลุ่มที่ให้ข้อมูล ให้ข้อมูลคืออะไร ก็คือที่ได้ออกมาเลยนะคะ เป็นสิ่งที่เราได้เนื้อความข้อความออกมาเลย เนื้อหาออกมาเลย และสองคือที่เป็นอุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์ในที่นี้ก็คือการที่นะคะ ต้องนำไปใช้ เช่นนะคะ เช่น อาจจะเป็น ไม้เมตร ไม้บรรทัด นะคะ อาจจะใช้ในลักษณะของทางภูมิศาสตร์ได้ในรูปแบบหนึ่ง นะคะ แต่สำหรับม สาม นี้นะคะ เราจะเน้นนะคะ เรื่องแรกนะคะ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์แรกก็คือแผนที่ค่ะ แผนที่เนี่ยเป็นสิ่งที่นักเรียนทุกคน เคยใช้ นะคะ เคยใช้และปัจจุบันก็ใช้ แต่ปัจจุบันนะคะ นักเรียนอาจจะไม่ได้ใช้แผนที่ที่เป็นแผ่นแล้ว แต่นักเรียนใช้แผนที่ ในมือถือนะคะ เครื่องมือสื่อสารของนักเรียน แต่เราจะ กลับนะคะ กลับไป ดูความรู้เก่าๆ ก็คือแผนที่ ที่เป็นแผ่นๆนั่นเองนะคะ แผนที่ในที่นี้นะคะ หรือ M A P ก็คือ map แผนที่นะคะ จะแสดงลักษณะของผิวโลกนะคะที่อยู่ตามธรรมชาติหรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ โดยนะคะจะแสดงบนพื้นราบ พื้นราบในที่นี้เพราะอะไร เพราะมันอยู่บนกระดาษนั่นเอง ย่อส่วนให้เล็กลงนะคะ เพื่อให้เห็นและก็ต้องมีการใช้เครื่องมือหรือสัญลักษณ์แทน อันนี้คือตัวอย่างแผนที่โลกในสมัยโบราณนะคะ แผนที่โลกในสมัยโบราณไม่ใช่ประเทศไทยนะคะ ไม่ใช่ประเทศไทย อันนี้นักเรียนเห็นไหมคะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือภูเขานั่นเอง เขาพยายามวาดจำลองนะคะ ตรงนี้ก็คือช่องแคบต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นแผนที่โลกโบราณเหมือนกัน A map of the world นะคะ แผนที่โบราณ ประเทศไทยอยู่ตรงไหนนะคะ ให้นักเรียนลองดูประเทศไทยอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะคะ ประเทศไทยเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะพิเศษที่สามารถบอกได้เลยนะคะว่าเป็นประเทศไทย จะมีลักษณะเป็นเหมือนรูปขวานนะคะ โดยปลายด้ามขวานเนี่ยจะตั้งอยู่ระหว่างสองทะเลนะคะ ก็คือทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามันนะคะ สองมหาสมุทรนั่นเอง อันนี้ก็เป็นแผนที่โลกโบราณเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นแปซิฟิกนะคะ อ่า อันนี้แผนที่โลกโบราณเหมือนกันค่ะ เขาบอกเป็นอเมริกานะคะ คือมันเป็นภาษานะคะ ภาษาลาตินในสมัยก่อนนะคะ แต่ตรงนี้มันสามารถบอกได้ว่าเป็นอเมริกานะคะ อันนี้คือแผนที่อเมริกาเหนือนะคะ ส่วนอันนี้เป็นอเมริกาใต้ เดี๋ยวเราจะได้เรียนในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะ ก็คือทวีปอเมริกาเหนือและทวีปอเมริกาใต้ อ่า มาดูแผนที่นะคะ แผนที่เขาบอกว่าสามารถแบ่งตามใช้งานเป็นแผนที่อ้างอิงและแผนที่เฉพาะเรื่องจะมีองค์ประกอบดังนี้นะคะ ที่นักเรียนเห็นนะคะ เขาบอกว่าแผนที่แสดงลักษณะภูมิประเทศในบริเวณคาบสมุทรอนาโตเลียนะคะ อนาโตเลียคืออะไร นักเรียนดู นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะ นักเรียนเคยเรียนมาแล้วแน่นอน อ่าจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ชื่อแผนที่นะคะ สัญลักษณ์จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ ขอบระวาง ขอบระวางก็คือเหมือนขอบในนั่นเองนะคะ จะเขาบอกว่าจะมีตัวเลขบอกค่าพิกัดต่างๆ ตรงนี้นะคะ บอกค่าพิกัดต่างๆ มีเส้นโครงแผนที่ เส้นโครงแผนที่ก็จะเป็นพวกนี้นะคะ เส้นโครงแผนที่ประกอบด้วยเส้นเมริเดียน เส้นขนาน นักเรียนจำได้หรือเปล่าว่าเส้นเมริเดียนและเส้นขนานคืออะไรนะคะ เส้นเมริเดียนก็คือตรงนี้ค่ะ เส้นที่เป็นอะไรคะ เป็นตั้งตรงลงมานะคะ แต่ถ้าเป็นเส้นขนานเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นเส้นขนานก็คือเส้นที่เป็นแนวนอนนั่นเองนะคะ ต่อมาจะมีมาตราส่วนที่คอยบอกว่าเป็นการย่อระยะเท่าไหร่นะคะ ทิศ อ่า มีการบอกทิศว่าอันนี้ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะคะ ทิศเหนือก็จะเป็น N นะคะ ทิศเหนือจะเป็น N นะคะ ทิศใต้จะเป็น S นะคะ ทิศตะวันตกจะเป็น W ทิศตะวันออกจะเป็น E กับ East นะคะ อ่า พิกัดภูมิศาสตร์นะคะ พิกัดภูมิศาสตร์ก็คือจุดตัดตรงนี้นะคะ จุดตัดระหว่างลัติจูดกับลองจิจูดตรงนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าพิกัดภูมิศาสตร์ และคำอธิบายสัญลักษณ์ตรงนี้ว่าถ้าเป็นสีนี้คืออะไร ถ้าเป็นความสูงนี้คืออะไร จะมีบอกในแผนที่ทุกแผนที่นะคะ องค์ประกอบของแผนที่เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วเนาะ จะบอกเป็นมาตราส่วนนะคะ ข้อมูลที่แสดงในแผนที่ สัญลักษณ์ และก็ระบบอ้างอิงในการกำหนดตำแหน่งนั่นเอง อ่า องค์ประกอบแผนที่ก็คือ สเกล มาตราส่วนนะคะ มาตราส่วน สเกล เนาะ มีคำพูด มีแบบอัตราส่วน มีแบบกราฟิก หรือไม้บรรทัดบอกนะคะ อ่า ต่อไปครับ สัญลักษณ์หรือ symbol นะคะ เป็นเครื่องหมายชนิดต่างๆเนาะ เครื่องหมายว่ามีประกอบไปด้วยสี อ่า สีแทนอะไรบ้างนะคะ รูปภาพ เครื่องหมาย หรือแม้แต่ลายเส้น อ่า เรามาดูนะคะ อันนี้เป็นไงคะ อันนี้เป็นสีนะคะ โดยส่วนมากนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีฟ้าจะแสดงถึงอะไรคะ ถึงน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ บริเวณที่เป็นพื้นดินเนี่ย จะไม่มีนะคะ การระบายสีหรือการใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน เพราะตรงนั้นถ้าเขาอ่านแผนที่เขาจะคิดว่าเป็นอะไรคะ เป็นน้ำนะคะ เป็นแม่น้ำลำคลองหรือเป็นทะเลพวกนี้นะคะ การใช้สัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์นะคะ ตรงนี้สัญลักษณ์ ส่วนตรงนี้ก็คือจะใช้ลักษณะลายเส้นต่างๆนั่นเอง อันนี้คือแผนที่เฉพาะเรื่องนะคะ เฉพาะเรื่องคืออะไรคะ เฉพาะเรื่องก็คือการกระจายของประชากรในทวีปเอเชียนั่นเองนะคะ อันนี้คือเฉพาะเรื่อง เห็นว่าบริเวณนี้นะคะ นักเรียนเห็นเนาะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ใช้สี เขาจะมีการบอกว่าสีนี้สีนี้คืออะไรนะคะ อ่า อันนี้คือแผนที่เฉพาะเรื่องเหมือนกันนะคะ แสดงกระแสน้ำในมหาสมุทร อันนี้อะไรคะนักเรียน นักเรียนทราบไหมเอ่ยนะคะ มีเส้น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 นะคะ เขาบอกว่าเป็นการแสดงแผนที่อากาศนะคะ มีการแสดงแผนที่อากาศนะคะ จากแผนที่ อ่า เขามีคำถามว่าจากแผนที่บริเวณประเทศไทยจะมีอากาศเป็นอย่างไร อ้าว นักเรียนหาแผน อ่า ลักษณะเจอไหมคะ แผนที่ประเทศไทยอยู่ตรงไหน ตรงนี้เอง ประเทศไทยนะคะ หนึ่ง บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตอนบนจะมีอากาศเย็น เพราะความ เพราะความกดอากาศสูงจากจีนจะแผ่ปกลงมา ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อ่า สอง นะคะ บริเวณฝั่งอ่าวไทยนะคะ ทั้งหมดตรงนี้นะคะ จนถึงภาคใต้จะได้รับผลกระทบจากพายุดีเปรสชันตรงนี้เองนะคะ ส่งผลทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือลักษณะของการอ่านนะคะ ต่อมาอันที่สองก็คือลูกโลกจำลองนะคะ ลูกโลกจำลองนักเรียนคุ้นชินอยู่แล้วแหละนะคะ เป็นหุ่นจำลองมีลักษณะคล้ายๆโลกนะคะ โลกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ โลกไม่ตั้งตรงนะคะ โลกจะเฉียง จะทำมุมเฉียงตรงนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะของโลกนะคะ แกนโลกก็จะเป็นลักษณะนี้ และโลกไม่ได้กลม แต่มีลักษณะทรงกลม คือด้านบนนะคะ จะแป้น จะบีบลง จะบีบลง เป็นการดึงซึ่งกันและกัน ทำให้ด้านบนมัน ด้านบนกับด้านล่างเหนือกับใต้นะคะ บีบลงนะคะ เขาเรียกว่าทรงกลมนะคะ มีการจำลองการกระจายตัวต่างๆ แผนที่ประเทศต่างๆนะคะ มีสามารถมีทิศทางการหมุนได้ การโคจรได้นะคะ อันนี้นักเรียนน่าจะคุ้นชินนะคะ ต่อมานะคะ เครื่องมือที่สามก็คือรูปถ่ายทางอากาศ นะคะ รูปถ่ายทางอากาศคือรูปที่ถ่ายจากทางอากาศเองนะคะ โดยเอากล้องเนี่ยไปติดเขาบอกว่ากับอากาศยาน อาจจะเป็น ขึ้นไปถ่ายเองก็ได้นะคะ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ถ่ายรูปลงมาสำรวจว่าลักษณะพื้นที่เป็นอย่างไร หรือการจะใช้โดรน ถ้านักเรียนนะคะ ใช้โดรนบินขึ้นไปถ่าย มันจะมีกล้องที่ใช้คอยดูแลดูว่านะคะ มีลักษณะอย่างไรเหมือนกัน เขาบอกว่าควรศึกษาควบคู่กับแผนที่ เพราะบางครั้งเราจะสามารถบอกได้ อ๋อ ตรงนี้มันคือตรงนี้นะที่รูปถ่ายออกมา จะมีอยู่สองแบบนะคะ คือแนวเฉียงกับแนวดิ่ง แนวเฉียงคืออะไร จะมีลักษณะเฉียงนะคะ ทำให้เห็นนะคะ ตรงนี้ เหมือนเส้นขอบฟ้า นะคะ เหมือนเส้นขอบฟ้า แต่ถ้าเป็นแนวดิ่งเนี่ย จะเห็นแค่ลักษณะของพื้นที่เท่านั้นนะคะ ให้นักเรียนได้ชมนะคะ การสรุปนะคะ รูปถ่ายทางอากาศจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ อันแรกก็คือเป็นแบบแนวดิ่ง เก้าสิบ องศานะคะ สอง นะคะ แบบ สามสิบ องศา หรือเขาเรียกว่าเฉียงต่ำนะคะ จะไม่ปรากฏให้เห็นเส้นขอบฟ้านะคะ ใช้ดูภาพส่วนรวมและ สาม นะคะ หกสิบ องศาจะเห็นว่ามีลักษณะที่ยาวมากนะคะ ให้เห็นเส้นขอบฟ้า อันนี้คือลักษณะของรูปถ่ายทางอากาศค่ะ อ่า รูปถ่ายทางอากาศแล้วนะคะ ก็จะมาควบคู่กันก็คือภาพจากดาวเทียมนั่นเองนะคะ ภาพจากดาวเทียม นักเรียนเห็นไหมคะ อันนี้คือโลก อันนี้คือ ดาวเทียม เขาบอกว่าเป็นภาพถ่ายพื้นผิวโลกนะคะ ที่ถ่ายจาก นอกโลก นะคะ นอกโลกหรือ ซึ่งมันจะอาจจะอยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกนะคะ ภาพข้อมูลนะคะ จะเป็นเชิงตัวเลข แล้วก็มีการสะท้อน มันจะมีลักษณะของการส่งมาแล้วเป็นสะท้อนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ จากวัตถุต่างๆที่ต้องการ ตรงนี้นะคะ พอสะท้อนแล้วนะคะมันก็จะไปเป็นแต่ละจุดก็จะมีค่าตัวเลขของมันนะคะและจะสามารถเอานำมาประกอบกัน ทำไมเราถึงมองเห็นภาพเป็นช่องแตกต่างกันได้นะคะ เพราะช่องสี่เหลี่ยมที่ปรากฏแทนความละเอียดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีความละเอียดมากเท่าไหร่มันก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมมากเท่านั้นนะคะเหมือนเราขยายรูปอะค่ะ ถ้านักเรียนลองขยายรูปเนาะ ขยายรูปของนักเรียน ถ้า รูปนักเรียนมีความ จุนะคะหรือขนาดเนี่ยสัก ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะคะแสดงว่ามันจะมีทั้งหมดช่องหนึ่ง มันจะมีทั้งหมดยี่สิบล้านช่องนะคะมันจะทำให้มีความ คมชัด มากขึ้นนะคะ วัตถุต่างๆจะมีค่าสะท้อนแตกต่างกัน นะคะทำให้เกิดสีรูปร่างอะไรที่ชัดเจนนะคะ สิ่งที่เราคิดนะคะสิ่งที่เราคิดเป็นแบบนี้อ่านะ ต่อมาสิ่งที่เป็นจริงคืออะไร คือแบบนี้ค่ะ อันนี้คือภาพจากดาวเทียม ชนิดของดาวเทียมนะคะมันมีหลายชนิดนะคะไม่ได้มีเพียงแค่ชนิดสื่อสารเท่านั้นนะคะไม่ได้มีแค่ชนิดสื่อสารเท่านั้น นะคะมีอะไรบ้างมีอุตุนิยมวิทยาอุตุนิยมวิทยาคืออะไรลักษณะสภาพภูมิอากาศเอาไว้โดยเฉพาะนะคะสมุทรศาสตร์ก็เอาไว้ในเรื่องของมหาสมุทร สำรวจแผ่นดินก็เพื่อสำรวจแผ่นดินนะคะสื่อสาร ใช้ในการสื่อสารติดต่อสื่อสารต่างๆนะคะ ดาวเทียมเพื่อกำหนดตำแหน่งบนพื้นโลกหรือที่เรียกว่า จี พี เอส นั่นเองนะคะหรือดาวเทียมเพื่อกิจการทางทหาร ที่นักเรียนเห็นในรูปนะคะ มีดาวเทียม จี โอ อี เอส นะคะดาวเทียม ที ออส นะคะหรือปัจจุบันอันนี้ที่สำคัญนะคะดาวเทียมไทยโชตเป็นดาวเทียมที่ ใช้เป็นของประเทศไทยนะคะและดาวเทียมไทยคมไทยคมเนี่ยถือเป็นดาวเทียมดวงแรกของประเทศไทยนะคะ ใช้ในการสื่อสารปัจจุบันนะคะมีไทยคมสี่ไทยคมห้าไทยคมหกแล้วนะคะ การแปลความหมายภาพจากดาวเทียมนะคะสามารถเป็นภาพพิมพ์นะคะหรือเป็นข้อมูลตัวเลขได้ นะคะ มันจะมีการนำมา แปลงนะคะโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์